อ่ะพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาชมแล้วก็น้องพีพีที่มาช่วยเปิดงาน แล้วก็เปิดพรีเซนเตอร์เป็น Peppermint Field X พีพี กฤษฏ์ลมหายใจที่มีคุณภาพนะคะ งานวันนี้ก็สดชื่นมาก แล้วก็ตอกย้ำเรื่องของลมหายใจที่มีคุณภาพของ Peppermint Field นะคะ ไม่ว่าเรื่องของคุณภาพผลิตภัณฑ์ หรือว่าคุณภาพในการผลิต หรือว่าการที่ลมหายใจที่มีคุณภาพเนี่ยทำให้คุณภาพของชีวิตของคนได้ดีขึ้นเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ แล้วก็ฝากแคมเปญนี้ แล้วก็ฝากน้องพีพีแล้วก็ Peppermint Field ไว้กับทุกคนด้วยนะคะ
พีพีนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
พีพีนะครับในฐานะพรีเซนเตอร์
อ่า
ก็ที่จริงดีใจครับดีใจที่ที่ทาง Peppermint Field นะครับผมได้ได้เลือกตัวพีมาเป็นพรีเซนเตอร์เราได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็จริงๆตัวพีเองพีอย่างที่เคยแบบทุกคนเคยเห็นประจำอะไรเงี้ยพี่จะใช้ยาดมประจำอะไรเงี้ยครับผมก็เหมือนกันก็คือเอ่อลมหายใจที่ดีก็คือเริ่มต้นจากลมหายใจที่มีคุณภาพครับยังไงฝาก Peppermint Field ด้วยครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวก็ฝากน้องพีพีต่อเนาะ
ทำไม
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่มี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออีกนิดนึงนะครับ คุณมิมี่พูดถึงว่าทำไมต้องเป็นพีพีครับ
อ่าอ้าวทำไมล่ะคะแล้วทำไมล่ะคะพี่พี
ทำไมล่ะพี่มีมี่เออ มันทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
โอเค โอเค เอ่อ อย่างที่เล่านะคะ ก็คือความจริงเราหาคนที่สามารถ represent brand ดี เอ็น เอ หรือ brand personality ของ Peppermint Field ได้ดีที่สุด ซึ่งถามว่า brand personality อันนั้นเนี่ยคืออะไร ก็คือในเรื่องของความที่คนคนหนึ่งต้องเท่มาจากข้างใน สดใส สดชื่น มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เอ่อ ไม่ได้ตามเทรนด์แต่ว่านำเทรนด์หรือว่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แล้วก็มั่นใจในตัวเองจริง ๆ ซึ่งเราเราเชื่อว่า พี พี เป็นอย่างนั้น แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย พี พี สามารถ represent ทั้งหอม aromatic ที่เป็นหอมละมุน หรือหอมหวาน moment ที่หวานหวานหอมละมุนเนาะ แล้วก็ moment ที่หอมเข้มเท่ fierce อันนี้ก็เป็นน้อง พี พี เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเอ่อการที่เราได้เลือก พี พี มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Peppermint Field แล้วก็ในแคมเปญลมหายใจที่มีคุณภาพเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ ให้พี่ฝากดีกว่าค่ะ
พีพีฝากอีกรอบหนึ่ง
ช่วงนี้กำลังอากาศร้อน
ครับผม ช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆ ช่วงนี้แบบว่าแบบ
ต้องดมยาดม
แบบมา summer อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบไปเที่ยวไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไงฝากแบบ Peppermint Field ด้วยเพราะว่าจริงๆแบบในวันที่เราร้อนๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบลมหายใจของ Peppermint Field เข้าไปเนี่ยจะช่วยได้เยอะยังไงฝาก Peppermint Field ด้วยครับ
โอเคค่ะ
อิน insert ภาพร่วมกันนิดนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
insert ภาพร่วมกันนิดนึงครับ
ได้ครับ